นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.รัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย ทำหน้าที่ให้บริการสาธารณูปโภคด้านน้ำประปา รองรับการอุปโภคบริโภคของประชาชน สนับสนุนภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมในพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ ยกเว้นกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ และพื้นที่ที่บริหารจัดการน้ำประปาโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กปภ.ได้สร้างมิติใหม่ในการบริหารจัดการด้วยนโยบาย Forwards ขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวไปข้างหน้า ควบคู่ไปกับการยกระดับมาตรฐานการผลิตและบริการน้ำประปา ภายใต้เกณฑ์การจัดการสาธารณูปโภคด้านน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เรียกว่า อี ยู เอ็ม หรือ Effective Utility Management เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน พร้อมทั้งนำมาตรฐานการประเมินและการปรับปรุงพัฒนาการบริการของสาธารณูปโภคด้านน้ำ หรือ ไอ เอส โอ สองสี่ห้าหนึ่งศูนย์ และ ไอ เอส โอ สองสี่ห้าหนึ่งสอง มาใช้ในพื้นที่นำร่อง ห้า สาขา ได้แก่ กปภ.สาขาเชียงใหม่ สาขาอุดรธานี สาขาบ้านช้าง สาขาสมุทรสาคร และสาขาหาดใหญ่ โดยเป้าหมายต่อไปคือ ไอ เอส โอ สองสี่ห้าสองแปด หรือการบริหารจัดการด้านน้ำสูญเสีย มาเพิ่มเสถียรภาพการให้บริการน้ำประปา สอดรับกับวิสัยทัศน์องค์กร มุ่งสู่องค์กรที่เป็นเลิศและยั่งยืน ด้านการให้บริการและบริหารจัดการน้ำประปา ในรอบปีที่ผ่านมา กปภ.บรรลุเป้าหมายภารกิจหลักที่สำคัญ คือ หนึ่ง ขยายเขตพื้นที่ให้บริการน้ำประปา ส่งผลให้มีจำนวนลูกค้าเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดเก้าห้า ล้านราย จากเดิม สี่จุดเจ็ดแปด ล้านราย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง การจัดการน้ำสูญเสีย โดยเน้นจับปลาใหญ่ หรือแก้ไขปัญหาที่สร้างผลกระทบในวงกว้างก่อน สามารถลดน้ำสูญเสียลงได้มากถึง สี่พัน ล้านลิตร เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วยรักษาทรัพยากรน้ำ และลดต้นทุนในการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม สาม ช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า กปภ.คืนเงินประกันการใช้น้ำแก่ลูกค้าไปแล้วกว่า เก้าแสน ราย มูลค่าประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท ช่วยบรรเทาค่าใช้จ่าย โดยลดค่าน้ำประปา สิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท และลดค่าใช้จ่ายในการติดตั้งประปาใหม่ สิบเเปอร์เซ็นต์ มีผู้เข้าร่วมโครงการมากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือน มูลค่ารวมกว่า สิบสาม ล้านบาท สี่ แก้ไขปัญหาภัยแล้งและสถานการณ์อุทกภัย กปภ.ใช้มาตรการรับมือและบรรเทาผลกระทบ พร้อมทั้งสนับสนุนน้ำดื่มบรรจุขวดตราสัญลักษณ์กปภ.และแจกจ่ายน้ำสะอาด ให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยแล้ง อุทกภัย หรือสาธารณภัยต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ห้า มุ่งพัฒนาบริการผ่านช่องทางดิจิทัล เพื่อให้ประชาชนสามารถทำธุรกรรม และใช้บริการได้อย่างสะดวกเข้าถึงง่าย ทุกที่ ทุกเวลา และเพิ่มประสิทธิภาพ ยกระดับบริการให้เปรียบเสมือนเป็นสาขาที่ สองร้อยสามสิบห้า ด้วยบริการที่กระชับฉับไว และอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า ส่งผลให้กปภ.ได้รับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกหรือ จี อี ซี ซี จำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด สาขาในปีนี้ ก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสาม กปภ.ในฐานะผู้นำด้านการให้บริการน้ำประปาในส่วนภูมิภาค จะมุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยการให้บริการน้ำประปาที่ได้มาตรฐานอย่างเพียงพอและทั่วถึง พร้อมทั้งทุ่มเท พัฒนากิจการประปาไทยให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน